สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กซีฟู้ดนะคะเล็กซีฟู้ด จะมาทำปลาตะคองเหลืองราดพริกแกงค่ะ ราดพริกแกงนะจ๊ะ นี่นะคะนี่ค่ะปลาตะคองเหลืองนะจ๊ะ นี่อันนี้คือเครื่องปรุงที่จะใช้ทำพริกแกงนะคะอันนี้พริกแกงเผ็ดสำเร็จนะคะ ที่ตำมาอย่างจัดจ้านและหอมแล้วนะคะ และนี่เป็นเครื่องปรุงที่เราจะทำพริกแกงกันเลยนะคะจะมี ซีอิ๊วขาวนะคะน้ำมันหอยน้ำตาลทราย นมสดเพิ่มความรสชาติเพิ่มเพิ่มให้ความแบบเข้มข้นจัดจ้านนะคะ แล้วก็รสดีนิดหน่อยนะคะแล้วก็ มี อะไรนะ ใบมะกรูดเพิ่มความหอมแล้วก็พริกสด เผื่อใครอยากทานเผ็ดนะคะแล้วก็เพิ่มความสวยงามไปในตัวเลย ตอนนี้กำลังตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดปลาให้สุกกันก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำมันเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาของเราใส่ลงไป ไม่ต้องให้เดือดมากก็ได้นี่นะคะ ทอดจนเหลืองจนสุกนะคะ ค่อยๆทอดไปจนมันสุกนะคะเหลืองสุกกรอบพอดีนะคะไม่ต้องถึงกับกรอบจนแข็งถ้าแข็งมากไป มันจะทานยากเนาะ เอาแบบสุกพอดีพอดีนะคะ อันนี้เราก็ทอดจนเริ่มเหลืองแล้วนะคะจะสุกแล้วนะเหลืองใกล้จะ สุกแล้วแหละแต่ยังไม่กรอบเท่าไหร่นะคะเราไม่ได้เราจะเอากรอบนิดนึงแต่ไม่กรอบเยอะมากนะคะดูนะคะ เหลืองน่ารับประทานมากเลยนะคะ เอาแค่เอาเอา เอาแค่พอกรอบนะคะแต่ว่า ไม่ถึงกับแข็งนะจ๊ะ โอเคนะคะเหลืองได้ที่แล้วนะคะพี่เล็กจะเอาขึ้นพักทิ้งไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาทำพริกแกงกันนะ มาค่ะมาดูวิธีทำพริกแกง ราดปลากันนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะจ๊ะ พี่เล็กอาจจะจะหน้าพริกกับไฟอ่ะให้มันหอมหน่อยนะคะให้มัน เบาไฟแป๊บหนึ่ง นะคะพี่เล็กจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ จะไม่ใช้น้ำมัน ให้พริกมันหอมไฟนะ มันจะลำบากหน่อยนะคะถ่ายเองด้วยแล้วก็ <laughs> ทำเองคนเดียว พี่เล็กจะใส่นมแทนน้ำมันเลยนะคะ มันจะเข้มข้นมันจะหอมนมเนาะ จะมีน้ำเปล่าด้วยนะพี่เล็กลืม เอาน้ำสต๊อกมาแป๊บหนึ่ง พี่เล็กก็จะใส่น้ำสต๊อกนะ เพราะเราจะไม่กินเราจะไม่ใช้น้ำมันอย่างนี้น้ำมันในปลาก็เยอะแยะอยู่แล้ว นี่ก็เป็นคนชอบกินพริกน้ำพริกแกงราดนะคะก็เลยจะทำเยอะหน่อย ถ้าบางคนไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกน้อยกว่านี้นะคะแต่เราบ้านเรากินรสจัดนะคะ อืม ทีนี้เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะลงไป และเป็นน้ำมันหอยนะคะ ใส่ให้หมดเลย น้ำตาลทรายชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะนี่รสดีนะคะ มันก็เครื่องปรุงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะปรุงตามรสชาติที่เราชอบทานนะคะ เอาตามรสเราเลย พี่เล็กทำกับข้าวจะไม่ใส่น้ำปลาในในการปรุงอาหารนะคะ มันจะทำให้กลิ่นกลิ่นน้ำปลามันจะทำให้แบบออกคาอาอ่า อาหารที่เราปรุงมันจะคาวนะคะเป็นคนชอบทานน้ำปลานะคะแต่ชอบทานแบบ จิ้มข้างนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะเพิ่มนมไปหน่อยนมมันเหลือที่เราใส่ไว้มันจะเหลือหน่อยเอาตามความชอบนะคะ มันจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเขาเพราะว่าอันนี้เราถ่ายมือหนึ่งทำมือหนึ่งนะคะลูกค้า มาตั้งให้มันเดือดนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะเร่งไฟหน่อย เรายังไม่ใช่มืออาชีพนะคะมือสมัครเล่นนะคะก็หาทำไปก่อน นี่ เริ่มเดือดแล้วนะคะ พี่เล็กว่ารสชาติมันโอเคมากเลยนะคะลูกค้า มันพอดีมากเลยนะคะ พี่เล็กอะจะใส่อันนี้จะใส่ใบมะกรูดนะคะที่ซอยไว้ไปบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีโรยที่ตัวปลาบ้าง พอพริกแกงเดือดพอดีแล้วเราก็พอได้นะคะทีนี้เราก็จะราดตัวปลานะ คะ บางคนเขาราดตัวปลาบางคนเขาเอาปลาลงไปคลุกนะคะแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหน แต่พี่เล็กอะชอบแบบจัดจ้านนะคะพี่เล็กจะเอาไปคลุกเลย นี่ค่ะ พี่เล็กจะเอาลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เตามันขยับนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาคลุกราดอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะลูกค้า ง่ายๆนะคะทำทานง่ายๆแต่อร่อยนะคะมื้อนี้กินข้าวได้สองคนสบายๆเลยนะคะปลาตัวเดียวพอนะคะ ง่ายจริงๆค่ะรับประกันลองไปทำดูนะคะทำตามสูตรที่พี่เล็กบอกเลยพี่เล็กไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มจากนี้เลยนะคะคือให้ที่ถ่ายวิดีโอให้ดูคือทำ ลูกค้าเราไปทำตามดูมันอร่อยมากค่ะ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ